มาเที่ยวเมืองโบราณจิ่วเฟิ่นกันค่ะ และขอเล่าประวัติย่อๆ เมืองโบราณจิ่วเฟิ่นหรือเก้าส่วนเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาจี้หลง ความหมายของจิ่วเฟิ่น จิ่วแปลว่าเก้า เฟิ่นแปลว่าส่วน อ่านว่าเก้าส่วน สมัยก่อนจะมีกันอยู่เก้าหลังคาเรือน และมีชายหนึ่งคนลงมาจากหุบเขาเข้าไปในเมืองเพื่อซื้ออาหาร ร้านเหล่านั้นเมื่อเห็นชายคนนี้ก็รู้ทันทีว่ามาจากหุบเขาจี้หลง ก็จะทำอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้เป็นเก้าส่วนมอบให้ชายคนนี้ นั่นก็คือที่มาของคำว่าจิ่วเฟิ่นหรือเก้าส่วนนั่นเองค่ะ ปี หนึ่งแปดเก้าห้า ได้มีการค้นพบแร่เหมืองทองและแร่ถ่านหิน ทำให้มีผู้คนมากมายมาอยู่ในเมืองจิ่วเฟิ่น ต่อมาเมืองจิ่วเฟิ่นซบเซาลงพร้อมกับสงครามโลกครั้งที่สองจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หนังเรื่อง A City of Sadness ได้ฉาย โดยมีเหลียงเฉาเหว่ยเป็นผู้แสดง และเป็นหนังเรื่องแรกของเขา ส่วนหนึ่งก็มีความเป็นจิ่วเฟิ่นมากมายอยู่ในหนังเรื่องนี้ ก็คือมีเมืองที่ถูกตั้งเป็นฉากสำคัญ หมู่บ้านเล็กๆ กับธรรมชาติที่งดงามกลางหุบเขาและทะเล เพราะหนังได้ทำรางวัล The Golden Lion จากเมืองเวนิส ทำให้หนังเรื่องนี้มีชื่อเสียง และยิ่งทำให้เมืองจิ่วเฟิ่นมีคนรู้จักมากมายไปทั่วโลก จิ่วเฟิ่นเริ่มคึกคักและมีสีสันมากขึ้น และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากมาย ลงมาจากหุบเขาจิ่วเฟิ่นแล้ว เราต้องเดินมาอีกไกลเลยนะคะ ข้ามถนนมาลงเป็นทางชันๆ เพื่อมาหมู่บ้านตรงนี้ แล้วก็มาลอยโคมนะคะ ไม่ได้อยู่ที่จิ่วเฟิ่นนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะ เราก็จะมาลอยโคมตรงนี้ จะมีที่ลอยโคมค่ะ จะมีเทศกาลลอยโคมด้วยนะคะ ยิ่งใหญ่มากในช่วงตรุษจีน น่าสนใจของนักท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะ ในปี สองพันเอ็ด หนังแอนิเมชัน Spirited Away มิติวิญญาณมหัศจรรย์ เป็นหนังของชาวญี่ปุ่น ได้แรงบันดาลใจในเมืองจีเฟินและโคมไฟเล็กๆ สีแดงๆ หมู่บ้านเล็กๆ กับธรรมชาติที่งดงาม กลางหุบเขาและทะเล ในหนังเรื่องนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่นางเอกของเรื่องที่เป็นเด็กหญิงแก่นแก้ว ชื่อจิฮิโร่ ที่ไปอยู่ในโรงอาบน้ำของแม่มดคนหนึ่ง เรื่องต่างๆก็สนุกมากมายต้องหาดูกันนะคะ เพราะเราก็ดูแล้วสนุกมากๆ และเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราได้มาเที่ยวจิ่วเฟิ่นนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปข้างล่างนะคะ ลงขึ้นลงบันไดเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบกว่าขั้นพี่ไกด์บอกนะคะ เราก็ไปที่ผิงซีค่ะ ทางรถไฟสายผิงซีสร้างโดยชาวญี่ปุ่นผู้มาบุกเบิกเหมืองแร่ดีบุกและทองคำ ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆที่เป็นตึกแถวติดๆกัน แล้วก็มีชั้นใต้ดิน หน้าตึกแถวก็จะมีอาหารที่เป็นของฝาก พวงกุญแจ แล้วก็ตุ๊กตาดีบุก ของฝากต่างๆ แล้วของฝากจากหนังเรื่อง Spirit Away ด้วยนะคะ มาถึงผิงซีแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าไม่ทำก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ก็คือลอยโคมไฟค่ะ จะมีเทศกาลใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนแต่เราไม่ได้ไปตรุษจีนนะ เป็นการลอยโคมไฟและเขียนด้วยพู่กันสีดำรอบๆโคมไฟนะคะ แล้วก็จุดลอยขึ้นไป เราก็ขอแล้วก็อธิษฐานไว้เยอะมากเลย อธิษฐานอะไรบ้างก็จำไม่ได้แล้ว แต่รู้ว่ามีสิ่งดีทั้งนั้นเลยนะคะ การลอยโคมก็คล้ายๆเหมือนบ้านเรานะคะ เราก็ไปจุดโคมไฟที่ตรงรางรถไฟเลยค่ะ พอรถไฟไม่มาเราก็ไปจุดตรงนั้นเลย เสร็จแล้วเราก็อธิษฐาน ซ้ำอีกครั้งหนึ่งกลัวไม่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ลอยขึ้นไปค่ะ หนึ่งคนเนี่ย ก็เขียนอะไรก็ได้นะคะ ให้เต็มไปเลยค่ะ ขอเยอะๆเลย รถไฟสายนี้ก็ยังวิ่งอยู่นะคะ แต่วิ่งให้นักท่องเที่ยวได้ชมธรรมชาติ และก็หมู่บ้านที่นี่ค่ะ ด้วยบันไดที่ลื่นชันมากๆเลยนะคะ ตอนขึ้นไปเมืองจิ่วเฟิ่นเนี่ย ขอเล่าวนมาหน่อยนะคะ ทำให้เราอ่ะต้องเดินอย่างระมัดระวัง ต้องใส่เสื้อคลุม แล้วก็มีร่มด้วย ภาพก็เลยได้ไม่เยอะนะคะ เพราะทางขึ้นลงมันลำบากชันมากเลย ฝนตกที่นี่ตลอดปีเลยนะคะ ถ้าไปแล้วไม่เจอฝนนี่ถือว่าโชคดีมาก ถึงชั้นบนสุดในจิ่วเฟิ่นเนี่ย คนจะเยอะมากและแออัดมากเลยนะคะ ต้องระวังเป็นลมนะ แต่ว่าความหนาวก็หนาวน่าดูเลย ของกินที่นู่นที่ขึ้นชื่อคือน้ำเต้าหู้นะ แล้วก็เราไปกินปลาไข่ทอดด้วยไม้ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อร่อยมากๆ เราก็เดินตามเลยนะคะ ว่าตรงไหนเป็นจุดที่ถ่ายหนังบ้าง ฉากหนังบ้าง หาที่ถ่ายกันไปเลยค่ะ สนุกมากๆ ฝนก็ตก หนาวก็หนาว แต่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ มีโอกาสในชีวิตจะไปไต้หวันอีกครั้ง และไม่พลาดที่จะไปจิ่วเฟิ่นค่ะ